เขาเป็น cleansing ที่อ่อนโยนแล้วก็ล้างเครื่องสำอางได้ดีเลยนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของ Khaimookmellow อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะไข่มุกจะมาแชร์ cleansing ตัวหนึ่งที่ได้ใช้ในช่วงนี้แล้วรู้สึกชอบมากๆเลยนะคะ เขาเป็น cleansing ที่อ่อนโยนแล้วก็ล้างเครื่องสำอางได้ดีเลยนะคะ นั่นก็คือ Ferteera Jeju Milk Cleansing Lotion ตัวนี้นี่เอง คือต้องบอกก่อนนะคะว่าปกติแล้วเนี่ยเราก็เป็นคนที่แบบแต่งหน้าบ่อยเนาะ ชอบลองผลิตภัณฑ์นู่นผลิตภัณฑ์นี่นะคะ ทีนี้เนี่ยมันต้องมีการล้างหน้าในทุกวันเนาะ แล้ว cleansing เนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่จะทำให้หน้าเราเนี่ยสะอาด แต่ว่าการที่เราเช็ดทุกวันเนี่ยนะคะ มันก็ส่งผลทำให้หน้าเราเหี่ยวไวด้วยนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไปหา cleansing ที่มันสามารถจะช่วยลดปัญหาที่จะทำให้หน้าเราเหี่ยวนะคะ แล้วก็ยังสามารถคลีนหน้าเราได้สะอาดนะคะ แล้วตัว Ferteera Jeju Milk Cleansing Lotion ตัวนี้เนี่ยเขาตอบโจทย์มาก เพราะสารสกัดหลักของเขานะคะ ก็คือเป็นนมจากเกาะเชจู ซึ่งนมจากเกาะเชจูเนี่ยมันเป็นนมที่มีคุณภาพสูงมากทุกคน คือเขาจะมีสารสกัดสำคัญ แล้วก็สารอาหารที่บำรุงผิวมากกว่า สองร้อย ชนิด ซึ่งเขาก็จะช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าชุ่มชื่น ช่วยกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวนะคะ ทำให้ผิวของเราเนี่ยดูเปล่งปลั่งยืดหยุ่น แล้วก็ดูกระชับขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วตัวนี้นะคะเขาก็ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ อ่ะแล้วก็มาถึงวินาทีที่ทุกคนรอคอยนะคะ นั่นก็คือการลองใช้ให้ดูนั่นเองนะ คือจะบอกว่าเราเนี่ยประทับใจกับเนื้อเขามากนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ คือเนื้อเขาเนี่ยมันจะเป็นโลชั่นแบบนี้เลยทุกคน ซึ่งมันนุ่มมากแล้วมันก็ลื่นมากนะคะ เนี่ยคือมันไม่มีกลิ่นอะทุกคน เพราะฉะนั้นคนที่แบบแพ้น้ำหอมเนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาล้างให้ดูนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าเออประสิทธิภาพจะเป็นยังไงเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เก็บผมก่อน อันนี้นะคะ ลองลงล้างแบบครึ่งหน้านะ ดูที่คิ้ว คือแบบ คิ้วหลุดไปแล้วนะคะทุกคน คือตอนนวดนี่ฟินมาก มันแบบ มันนุ่มอ่ะ มันเป็นแบบโลชั่นไปเลยอะทุกคน อ่ะ นี่คือล้างไปแล้วนะคะ หนึ่งข้าง จะเห็นว่าคิ้วข้างนี้นี่แบบ เริ่มหลุดแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาล้างอีกหนึ่งข้างกัน มาสคาร่าอย่างนี้ก็หลุดออกมานะคะ แต่ไม่แสบตาเลยนะเนี่ย โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้สำลีนะในการเช็ดออกในหนึ่งรอบนะคะ มาดูกัน ทุกคน อันนี้คือแบบแต่งแบบในชีวิตประจำวันนะคะ มาสคาร่าอะไรหลุดอยู่นะทุกคน แต่ว่าคือต้องบอกว่าพวกมาสคาร่าอายไลเนอร์แล้วก็ลิปเนี่ยควรใช้ลิปอายรีมูเวอร์แยกนะ เพราะว่ามันจะเป็นสูตรที่ค่อนข้างเฉพาะกับดวงตาแล้วก็ริมฝีปากนะคะ มันค่อนข้างจะอ่อนโยนเนาะ แต่ตัวเนี้ยจริงๆ ถ้าสมมติว่าเราเอามาถูที่ตาก่อนเนี่ย ก็ไม่รู้สึกแสบไม่ระคายเคืองอะไรนะคะ คือตอนนี้ใส่คอนแทคเลนส์อยู่ด้วยนะคะ ก็ไม่ไม่รู้สึกเคืองตาด้วยนะโอ้เช็ดออกมาแบบ น่ากลัวนะเนี่ย เดี๋ยวจะเช็ดให้ดูอีกแผ่นหนึ่งว่าหมดไหมนะคะ จริงๆคิดว่าออกเยอะแล้วล่ะ ไม่น่าจะเหลืออะไรละ เหลือแค่ตรงที่ไม่ได้เช็ดนี่แหละ อันนี้คือแผ่นที่สองนะ ถ้าสมมติว่าใช้ cleansing แบบน้ำเนี่ยจะแบบใช้เยอะกว่านี้มากนะคะ แล้วก็ความรู้สึกหลังจากที่ใช้นะคะ คือหน้าแบบนุ่มมากเลยนะ แล้วก็ยังมีความชุ่มชื่นนะคะ หน้าไม่แห้งตึง แต่ว่าก็ต้องให้ไปล้างหน้าอีกหนึ่งรอบนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะล้างด้วย cleansing อะไรอะเราก็จะแบบตบท้ายด้วยการล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าตลอดนะคะ เพื่อให้มันเป็นการสะอาดมากขึ้นนะคะ เรียกว่าเป็นการ double cleansing นะคะ โอเค เดี๋ยวขอตัวไปล้างหน้าก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพูดถึงความรู้สึกหลังการใช้ค่ะ เรามาสรุปผลการใช้งาน Ferteera Jeju Milk Cleansing Lotion กันนะคะ หลังจากที่ไข่มุกได้ลองใช้ล้างหน้านะ ก็พบว่าน้องอ่อนโยนกับผิวมากๆเลยนะคะ แบบว่าพอเวลาที่ล้างไปเนี่ย เนื้อน้ำนมมันจะนุ่ม แล้วก็ให้ความรู้สึกผ่อนคลายด้วยนะคะ เวลาที่เราใช้เนื้อเขาเนี่ยมันจะเป็นโลชั่นใช่ไหม แล้วมันจะลื่นๆ แล้วก็นวดไปนวดไปนวดไปคือฟินมากนะคะ แล้วก็เช็ดออกด้วยสำลีเนาะ เครื่องสำอางก็จะหลุดออกมานะคะ ซึ่งพอเราใช้ cleansing แล้วเราไปล้างหน้าเสร็จเนี่ยหน้าจะนุ่มมากเลยนะคะ คือเขาไม่ทำให้หน้าแห้งอะทุกคน หลังล้างหน้ามันจะยังรู้สึกชุ่มชื้นอยู่นะคะ อย่างเราอะแต่งหน้าบ่อยเนาะ เราก็จะใช้เจ้าตัวเนี้ยในการล้างหน้า รู้สึกว่าเออ มันไม่ต้องมีการใช้สำลีเยอะมากเกินไปนะ เพราะมันจะทำให้หน้าเหี่ยวเร็วนะคะ อันนี้มันเป็นการนวดเนี่ย มันก็เป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดได้ดีด้วยนะคะ มันทำให้หน้าเราดูแบบเปล่งปลั่งแล้วก็สุขภาพดีขึ้น คือเนื้อเขาอะมันน่าสนใจด้วยนะทุกคน เราก็ชอบตรงที่มันเออ มันเป็นแบบโลชั่นจริงๆนะคะ นวดไปนี่แบบฟินมาก แต่ว่าก็ต้องบอกว่าตัวนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราใช้ในวันที่เราเมคอัพหนักๆเนี่ย มันอาจจะลบไม่ได้หมดในครั้งเดียวเนาะ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาค่อนข้างอ่อนโยนนะคะ อาจจะต้องมีการล้างซ้ำนิดนึง แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราใช้ในวันธรรมดาทั่วไปเนี่ย ก็สามารถที่จะช่วยลบเครื่องสำอางได้ดีมากเลยนะคะและสิ่งที่ชอบก็คือว่าเขามีความอ่อนโยนกับผิวนะคะ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ แล้วก็ไม่มีพาราเบนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนผิวแพ้ง่ายก็มั่นใจว่าสามารถใช้ได้ค่ะ ถือว่าเป็น cleansing อีกตัวนะคะ ที่ชอบใช้ในช่วงนี้นะ อย่างที่บอกคือมันได้ feeling ที่ต่างจากการแบบ เช็ดหน้าอย่างเดียวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราได้นวดหน้าได้รู้สึกผ่อนคลาย ได้รู้สึกถึงการบำรุงในการล้างหน้าไปในตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับใครที่อยากจะลองอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็จะมาบอกข่าวดีนะคะ ก็คือตอนนี้ Ferteera เขาจัดโปรนะคะ ทุกอย่างในร้าน หนึ่งร้อย บาท ทุกคนมันเด็ดมาก เพราะฉะนั้นต้องรีบไปตามแล้วนะคะ สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท เฟอร์ทีรา นะคะ หรือว่า Facebook Fanpage Ferteera ก็ได้ค่ะ โอเค วันนี้ไข่มุกก็ต้องจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ครั้งหน้าจะมารีวิวอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย